บอยพีซเมเกอร์แฉความโก๊ะ เจี๊ยบพิจิตรา ก่อนรับฟังฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ บอยแฉความโก๊ะของเจี๊ยบ อยากซื้อโทรศัพท์ใหม่ ทำเอาคนขายถึงกับงง เจี๊ยบพิจิตรา ความโก๊ะไม่เข้าใครออกใครจริงๆค่ะ เพราะช่วงหลังมานี้ ความโก๊ะของเจี๊ยบพิจิตรา เรียกว่านำหน้าแซงดาวตลกกันไปแล้วนะคะ ล่าสุดคุณสามีแอบแกล้งคุณภรรยาผ่านสื่ออีกแล้ว โดยหนุ่มบอยได้โพสต์รูปคู่พร้อมเขียนแคปชั่นแฉความโก๊ะของสาวเจี๊ยบ ขณะไปเลือกซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ ระบุข้อความว่า เมื่อคุณภรรยาต้องการซื้อมือถือ เพราะหน้าจอมือถือเธอแตก ก็โชว์ฟอร์มอีกแล้วครับ โดยล่าสุดได้เดินเข้าไปใน Apple Store แล้วถามพนักงานอย่างมั่นใจว่า น้องคะ ราคา ไอโฟน 15 ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ เรียกว่าพนักงานได้แต่จุดจุดจุด แฮชแท็กหัวจะปวด แฮชแท็กความเจี๊ยบ แฮชแท็กแคปชั่นไม่เกี่ยวกับรูป บอกได้เลยว่าคอนเทนต์ความเจี๊ยบยังคงเรียกเสียงหัวเราะจากเพื่อนพ้องในวงการและแฟนๆ ได้อย่างล้นหลามเหมือนเคยจ้า
지겨. 이상.